ย้นช่วงนั้นยะนตัว,วีช่งเนี่ยทีเทียช่วงฉเดินนุนเจไปเปน่นมวัวดรากาลไปตาดไปอยของนอนนะ้เทียไปไซคอลของจอลูกค้านะ้ในสดเดินไปหมวแก่เออน่นดราคาตัวยันงน้ามัวาเกงก่นอนแต่น้ามาจาป้านนชก่อนนะถ้าสนใจจะวไท,ทด้วเราตัวนะ <laughs> <cười> <cười> Tụi mày có bé chưa? <laughs> Không ăn à lông Không ừ. oh, alông lông Ồ, ui tui lau chiều. ồ oh, Ồ, chi Nếu còn... Nếu sẽ đem ra phải mua kia nữa Oan bota kula pono pro tang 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 mà

ดูไปตั้งมังไงเจ้า่อมัมันกนยี่เจ็บพ่อ

ได้เดี๋ยวพาไปมันได้ตัวไปอยู่ขอนงหนึ่ตัวเก๋ตัวหากูตัวน้องเคาตัวผานี่ยนะมูตัวเมงเกดเอดจีปอต้อแม่หจัปอเราก็เจไปไปหนุ่มดหกะยังกัตอรตัวหมูตาล่ามูซาของเทียหมูอยวกของนอนอะช้ากูเลี่ยช้าให้ตีย mày có sẽ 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 tôi. Tôi sẽ sẽ cái kẹt đó phản nhỉ cái không được cái không được không được xíu cái, mai mông không mong lại đi, tôi xí mông không xí mà tối mai mông cái, tôi phải tala xí rồi chứ, tôi áo phản nhỉ thế na, phản nhỉ đâu mà chỉ muốn không dùng mà đau cơ muốn không dùng mà cái này

จัอ่ะเนะชิโซเลยนอะจะนอนกาจอดตะไลเอาไปหยวกของนะ

mắt đêm Đây bữa ăn chưa chắc chắn chưa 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 chưa

cho nó là vừa tao không ta la là vừa ít tao bị ta chế bé ta bay nó rồng bay vừa cho nó cho cái tụi nè Hãy con cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những

Dois, okay, três, จะเอาเปอยู่ลอมอยู่มีเทียยัวอีปองกะทิตอนาหาต่อนอนนะตอนนี้เราก็จะมาซื้อมากมาแล้วก็จะมาซื้อน้ำกะทินะคะไปทำขนมนะคะเล้วตุช่าจริงจังแก của <laughs> <laughs> nhiêu <Đừng> là thay, <laughs> mì Chồng bông thay, ờ để... ừ, bông nhoi có đẻ, cái Di sini, boleh ni, ni. จะน้องเปก๊กเรมเจรแลนะมุตลา,ชา,ชาลาชัดๆเราเจอเราเจรแล้วนะเป๊กมาลิชินจิรีนอสซ่นะชินจิรีนอสอร์ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะช่วงนี้น้องมี่ตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะคะ แดดร้อนม,มากตอนนี้เราก็กลับบ้านแล้วเพราะว่าน้ำมันมันแพงเราก็เลยไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์้วเราก็เลยเดินเอานะคะใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนคะ่ะวันนี้มาเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ